สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจุ่ม DIY นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาดูกันครับที่ผมมีปัญหาเกี่ยวกับการดึงนะครับ นี่นะครับ การดึงไอ้เจ้าถาด ตัวนี้ขึ้นนะฮะ โดยใช้มอเตอร์เนม่าสิบเจ็ดตัวเดียว ตัวนี้นะครับ ใช้ตัวนี้ตัวเดียว ตัวนี้แรงบิดเต็มที่จะอยู่ที่ประมาณนะครับ ประมาณสาม สามกิโลนะครับ สามจุดห้า กิโลต่อเซนติเมตร แรงบิดแรงบิดสูงสุดของมันเมื่อป้อนกระแสไฟสูงสุดนะครับ แต่ในแรงบิดทางปฏิบัตินี่ก็จะอยู่ที่ว่าเราปล่อยกระแสป้อนมอเตอร์อีกทีหนึ่งนะครับ ฉะนั้น สามจุดห้า กิโลกรัมต่อเซนติเมตรเนี่ยมันจะไม่ใช่แรงบิดที่แท้จริงนะครับ ผมมามาใช้ยกตัวนี้นะครับ จากที่เคยทำไปเนี่ยยกไม่ขึ้นนะครับ ยกไม่ขึ้น ผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้นะครับ เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้แทน มอเตอร์เนี่ยมันจะเหมือนกันเลยนะครับ มันจะสเปคสเปคเดียวกันเลยสเปคเดียวกัน แรงบิดเท่ากัน แต่มันจะมีไอตัวหัว ที่เป็นเกียร์อย่างนี้เพิ่มขึ้นมา ดูแกนครับใหญ่มาก ปกติมันจะแกนแกนตัวนี้มันจะห้า ห้ามิล แต่นี้เพิ่มเป็นแปดมิล พอเราใส่เกียร์ตัวนี้เข้าไปมันสามารถเพิ่ม torque ขึ้นมาได้ถึง สิบแปด สิบแปด กิโลกรัม ต่อเซนติเมตรนะครับนี่ เอามาลองใช้ดูแล้วครับ ลอง test ดูแล้ว สามารถ ดึงขึ้นได้ครับ ดึงขึ้นได้ ผู้เล่ตัวนี้ก็จะเป็น จี ที ทู นะครับ จี ที ทู สี่สิบ ฟันครับ ผมใช้ตัวนี้ใช้ สี่สิบ ฟัน แล้วก็ ตัว belt belt ก็เป็น จี ที ทู ขนาด สิบ เซน ขนาด สิบ เซน คือผมออกแบบแบบอ่าโง่ๆนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีความรู้ทางด้านนี้ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำผมได้เลยนะครับ
ล่าสุดเขาลืมแนะนำช่องแล้วเนี่ยอันคลิปเนี่ย
ขั้นตอนแรกในการพัฒนาเจ้า มินิ สโต ตัวนี้นะครับ มินิ สโต ตัวนี้ มันก็จะเป็นเรื่องของการทดสอบทดสอบนะครับ แกนการเคลื่อนที่ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแกน แกน Z ที่ยกขึ้นลงนะครับ เลื่อนเลื่อนไปซ้ายไปขวา แล้วก็ถาดถาดตัวนี้นะครับ ถาดตัวนี้ เป็นการทดสอบว่าเราสามารถควบคุมนะครับ ควบคุมการเคลื่อนที่ของมันเนี่ย ได้อย่างไม่มีปัญหาไหมนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ ตัวแผงวงจรนะครับ ตัวแผงวงจรที่ผมใช้ตัวนี้นะครับ ผมก็ใช้ตัว ซี เอ็น ซี Shield นะครับ กับบอร์ด Arduino นะครับ เดี๋ยวผมจะมา อธิบายเพิ่มเติมนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับ ที่มีความรู้ทางด้านนี้อยากจะเสนอแนะแนะนำก็สามารถคอมเมนต์แนะนำผมได้เลยนะครับ จะขอบพระคุณมากครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ